เมื่อวานนี้ก็มีกฎหมายที่สำคัญที่ผ่านสภาแล้วเนี่ยนะครับ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้มีการประชุมพิจารณากฎหมายไม่ตีเด็ก
อืม
ปรากฏว่าเสียงออกมาเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเอ็ดต่อหนึ่งเสียงนะครับ ก็คือเห็นชอบในกฎหมายฉบับนี้เรื่องการไม่ทำโทษเด็กด้วยการตีนะฮะ
อืม
เพราะว่า เอ่อเขาให้เหตุผลว่าการเฆี่ยนตีเด็กเนี่ยนะฮะไม่ส่งเสริมการเลี้ยงลูกเชิงบวกแล้วก็แนะนำว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรให้คำแนะนำผู้ปกครองลดความรุนแรงต่อเด็กนะครับ ไปดูรายละเอียดกันหน่อยท่านผู้ชมครับสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นะครับมีการพิจารณาร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติม
ผ่านงดออกเสียงหนึ่งไม่ลงคะแนน ห้านะครับ
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือร่างกฎหมายไม่ตีเด็กนะครับ
ครับ มีประเด็นท่านประธาน
ซึ่งพรรคประชาชนเป็นผู้เสนอ
ครับ ขออนุญาตครับ
ผ่านการลงมติเห็นชอบในวาระที่หนึ่ง
ครับ
และผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สองและสามนะครับ
ก็ก่อนที่จะ ลงคะแนนก็จะเห็นชอบกับ ข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการครับ
คุณณัฐวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน
ขอให้ครับ แต่สำหรับกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับท่านได้สงวนไว้และท่านได้อธิบายเหตุผลไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับ ก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นที่สมาชิกได้ท้วงติง
ท่านใช้ถ้อยคำตามที่ปรากฏอยู่บนจอนะครับ
และกรรมาธิการได้รับไปพิจารณาตั้งแต่วาระที่หนึ่ง
ก็คือคำว่าเล็บสองทำโทษบุตรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอน
ซึ่งมีสี่ประเด็นก็คือ หนึ่งการกลัวว่า
หรือปรับพฤติกรรม
ร่างของกรรมาธิการที่ผ่านมาถ้อยคำจะไม่ครบในหลักการที่สภารับมา
โดยต้องไม่เป็นการกระทำทารุณหรือทำร้าย
โดยเฉพาะการตัดถ้อยคำในเรื่องของการทารุณกรรม
ด้วยความรุนแรงต่อร่างกาย วรรคจิตใจ
การทำร้ายและเน้นเรื่องความรุนแรงแทนนะครับ
วรรคหรือกระทำโดยมิชอบนะครับความแตกต่างโดยนัยสำคัญอย่างยิ่งก็คือว่ากรรมาธิการเสียงข้างน้อยนั้นตัดคำว่า
ซึ่งกรรมาธิการได้นำคำว่าการกระทำทารุณกรรมหรือทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ กลับมาเข้าสู่ร่างกฎหมายแล้วเพื่อให้ตอบโจทย์สิ่งที่สมาชิกได้ตั้งข้อสังเกต
ไม่เป็นการ
สอง การตั้งคำถามว่า คำว่าความรุนแรงมีความหมายและครอบคลุมถึงไหนทางกรรมาธิการชุดนี้เห็นนะครับว่าคำว่ารุนแรงนั้นมีปรากฏทั้งในข้อเสนอแนะขององค์การสหประชาชาติและอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะครับรวมทั้งอยู่ในกฎหมายของไทยหลายฉบับก็เลยไม่เป็นปัญหาในแง่ของการนิยามความหมายแต่อย่างใด สาม เรื่องการเฆี่ยนตีอันนี้เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมากกรรมาธิการเสียงข้างมากยังยืนยันนะครับว่าอยากให้มีการใส่คำว่าไม่เป็นการเฆี่ยนตีในกรณีของการลงโทษหรือปรับพฤติกรรมโดยพ่อแม่ผู้ปกครอง ซึ่งในร่างของกรรมาธิการเสียงข้างมากเห็นชอบเลยนะครับได้ใช้ถ้อยคำว่าทำโทษบุตรเพื่อสั่งสอนหรือปรับพฤติกรรมโดยต้องไม่กระทำทารุณกรรมหรือกระทำด้วยความรุนแรงหรือทำร้ายร่างกายหรือจิตใจไม่เป็นการเฆี่ยนตีหรือกระทำโดยไม่ชอบนะครับ ขณะที่ทางกรรมาธิการเสียงข้างน้อยได้สงวนถ้อยคำไว้โดยใช้ถ้อยคำว่า ทำโทษบุตรเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนหรือปรับพฤติกรรมโดยต้องไม่เป็นการกระทำทารุณหรือทำร้ายด้วยความรุนแรงต่อร่างกายจิตใจหรือกระทำโดยไม่ชอบแทนนะฮะซึ่งความแตกต่างโดยนัยสำคัญอย่างยิ่งคือ กรรมาธิการเสียงข้างน้อยตัดคำว่าไม่เป็นการเฆี่ยนตีออกไป ต่อให้เป็นไปตามที่กรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะเห็นที่ให้ตัดคำว่าไม่เป็นการเฆี่ยนตีออกไปก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ปกครองจะยังสามารถเฆี่ยนตีบุตรได้เพราะการเฆี่ยนตีเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ไม่อาจทำได้ในการส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรเชิงบวกหรือกระทั่งการเฆี่ยนตีด้วยความรุนแรงถึงขั้นส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจย่อมเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กหรือประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ไม่ได้แตกต่างในสาระสำคัญเพียงแต่ว่ากรรมาธิการเสียงข้างมากอยากย้ำประเด็นให้สังคมได้ตระหนักนะครับว่าการไม่ตีการไม่เฆี่ยนตีเด็กเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ปัญหาหรือการส่งเสริมการพัฒนาของเด็กในระยะยาวมากกว่า และข้อสี่คือการปรับถ้อยคำด้วยการนำคำว่าการด้อยค่าการกระทำที่อาจละเมิดหรือกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ออกไปแล้วใช้คำว่าการกระทำโดยมิชอบแทนซึ่งวิญญูชนโดยทั่วไปย่อมเข้าใจได้ว่ามีความหมายในลักษณะเดียวกันนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้กรรมาธิการเสียงข้างน้อยจะตัดคำว่าไม่เป็นการเฆี่ยนตีออกไปก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ปกครองจะสามารถเฆี่ยนตีต่อบุตรได้เพราะการเฆี่ยนตีนั้นล้วนเป็นสิ่งที่ไม่อาจทำได้ในเชิงการที่เราพยายามจะสนับสนุนหรือส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรเชิงบวกนะครับหรือแม้กระทั่งการเฆี่ยนตีด้วยความแรงถึงขนาดที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายหรือจิตใจนั้นก็ย่อมเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กหรือประมวลกฎหมายอาญาในระดับความแตกต่างที่แตกต่างกันอยู่แล้วครับฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้แตกต่างกันในสาระสำคัญเพียงแต่ว่าในกรรมาธิการเสียงข้างมากนั้นท่านอยากย้ำประเด็นนี้ให้สังคมตระหนักว่าการเฆี่ยนตีหรือการตีนั้น ไม่ไม่บอกว่าเป็นข้อห้ามแต่การไม่ตีเด็กจะนำไปสู่การแก้ปัญหาหรือส่งเสริมการพัฒนาเด็กในระยะยาวมากกว่า
เป็นการชี้แจงโดยคุณณัฐวุฒิบัวประทุมในฐานะรองประธานกรรมาธิการชุดนี้นะครับ
ค่ะ อืม คุณณัฐวุฒิเองบอกต่อไปนะคะ บอกว่ากรรมาธิการพยายามปรับแก้ไขตามข้อเสนอของสมาชิกโดยไม่ตกหล่น แต่จุดยืนยังคงชัดเจนว่าต้องการให้ทำโทษหรือว่าปรับพฤติกรรมเป็นไปทั้งหมดด้วยความเหมาะสมไปฟังเสียงอีกช่วงค่ะ
ท่านประธานครับการติดริบบิ้นสีขาวรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีที่กำลังจะติดหรือเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนในทุกๆปีจะไม่เกิดผลเลยครับหากสภาแห่งนี้จะไม่เริ่มจากการที่ช่วยกันผ่านกฎหมายฉบับนี้และผมเชื่อมั่นครับว่าการผ่านกฎหมายฉบับนี้นั้นเนี่ยไม่ใช่แต่เพียงของพวกเราไม่ใช่แต่ของกรรมาธิการซึ่งล้วนมาจากผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กที่ทำงานมีประสบการณ์ครับแต่เป็นการส่งต่ออนาคตให้กับลูกหลานผมในฐานะเจ้าของร่างในฐานะสมาชิกท่านหนึ่งและก็ในฐานะคุณพ่อของลูกคนหนึ่งต้องขอบพระคุณสภาแห่งนี้ไม่ว่าผลการลงมติจะออกมาอย่างไรแต่นาทีนี้ผมมั่นใจและเชื่อมั่นว่าการลงมตินั้นจะเป็นไปในทางการสนับสนุนให้ผ่านกฎหมายฉบับนี้ให้สมกับที่ประเทศไทยรณรงค์ประเทศนี้ไม่ตีเด็กและการไม่ใช้ความแรงต่อเด็กในทุกๆรูปแบบให้สมกับที่เราให้คำมั่นกับนานาอารยประเทศและเป็นไปตามหลักการอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและเป็นไปตามเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็ก
โดยหลังการชี้แจงของคุณณัฐวุฒินะคะกรรมาธิการและสมาชิกได้อภิปรายกันอย่างกว้างขวางโดยสภาผู้แทนราษฎรสรุปนะคะได้ลงมติเป็นรายมาตราที่มีการแก้ไขโดยสภาลงมติด้วยเสียงข้างมากเห็นชอบร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ด้วยคะแนน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง เสียงก็เดี๋ยวรอดูกันเพราะว่ายัง
จำนวนผู้ มาลงมติ
อืม
อยู่ระหว่างเป็นร่างกฎหมายอยู่สุดท้ายเรื่องของกฎหมายไม่ตีเด็กเนี่ยผลสรุปจะเป็นอย่างไรค่ะ
สามร้อยเก้าสิบแปดท่านนะครับ เห็นด้วย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับ
ไม่เห็นด้วยหนึ่งงดออกเสียงหนึ่งไม่ลงคะแนนหนึ่ง